สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมพาไปเล่นด่าน ฮาวาย ใน Battle Cat นะครับ แล้วตามสัญญานะครับ ผมจะพามาเล่นเกมนอนสู้ผี เอาอะแล้วเกมนอนสู้ผีนะครับ โหลดได้ทั้ง iOS Android Play Store นะ ก็เราจะเริ่มกันเลยนะครับ เสียงอาจจะน่ากลัวหน่อยนะครับ แอปนี้ปิดเสียงไม่ได้ แล้วผมจะพยายามทำเสียงให้เบาๆแล้วกันนะ พยายามทำเสียงให้เบาสุดแล้วนะ ก็ทำได้แค่นี้จริงๆนะครับ เสียง เสียงมันรู้สึกว่าจะดังมากนะ ก็เอาเสียงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมแนวนี้นะ ถ้าเสียงมันไม่ดังพอก็จะประมาณนี้พอนะครับ อันนี้นะครับก็พวกคุณจะได้รับมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ เราต้องดูโฆษณาเพื่อปลดล็อกนะ ผมก็จะเริ่มเกมเลยนะครับ เกมนี้ครับจะเป็นแนวให้เรานอนแล้วสู้กับผีในฝันนะ ก็ผมจะแนะนำให้สุดเลยนะครับ ถ้ามีคำหยาบคายก็ขอโทษด้วยนะ ไปก็เต็มตัว อ่าเอาห้องนี้แล้วกันห้องนี้ห้องนี้นักธุรกิจอย่าแย่งผมนะ เพราะผมเอาห้องกับนักธุรกิจเอาไม่ได้แล้วนักธุรกิจก็จะเอา โอเคนะครับ ก็เราจะ เริ่มอัพเลยนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอยากสุ่มนะ นี้นะครับก็ต้องรีบสร้างแล้วนะ ว่าถ้าเราไม่มีเงินนะครับ เราก็จะสู้ผีไม่ได้นะ เออเราต้องรีบอัพนะครับ แล้ว อันนี้เราสามารถช่วยกันต่อสู้ได้ได้นะ นี่ถ้าเนี่ยผมก็จะพามาเร็วเลยนะครับ ก็จะมีปืนตู้เกมเอาไว้ผลิตสายฟ้า แล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่าสายฟ้าดียังไง อันนี้ก็เครื่องซ่อมแซม อันนี้ก็จะเป็นที่เราสุ่มตอนแรกจะได้มาสามอัน สอง อันนี้คือต้องใช้ไฟฟ้านะ ก็เป็นแค่นี้ครับ เป็นเหมืองเพชร อันนี้ก็เป็นที่ป้องกันเหมืองเพชรนะครับ จะดีมากเลย เอาเพื่อนผมโดนแจ๊ นักธุรกิจโดนแจ๊ครับ โอเคนะ ผมอาจจะพูดเบานะครับ เพราะว่าเสียงผมไม่ค่อยมีนะ ถ้าคลิปไหนเสียงมีนะครับ ก็จะเอาให้นะครับ เพราะเพิ่งตื่นนะ เพิ่งตื่น แล้วก็เพื่อนเพื่อนแนะนำมานะครับ ก็เลยมาเล่น อาจจะนานหน่อยนะครับ คลิปนี้ ก็จะรีบจบให้ไวๆนะครับ มันอาจจะยาวเป็นสองสามสามอาจจะยาวเป็นสองสามนาทีสี่สิบนาทีเลยก็ว่าได้นะครับ ว่าผมไม่ได้ตัดนะ ผมจะลงสดเลย บางครั้งก็จะไลฟ์สดนะ อย่าลืมนะ อย่าพลาดนะ ห้องผมอ่ะ โอเคนะ อย่าลืมนะ ห้องผมนะ ก็ ก็คือตอนนี้นะครับ เราต้องรีบสร้างแล้วนะโอ้ไม่นะเพื่อนฉัน แล้วผมนี่นะครับเป็นกระถางนะเป็นกระถางปืนนะ เอาก็จะนี้นะครับ นี่เห็นไหมเก็บได้หลายอันมากเลยนะครับ นะครับ แล้วก็สามารถอัพได้ด้วยนะจะบอกให้ นี่และเราก็สามารถอัพเตียงได้ด้วย นี่นะครับมาดูกันอันนี้เลยอันนี้เลย สามร้อยสิบหก อัพเตียง อันนี้นะครับก็จะอัพปืนไว้นะ ก็อัพไว้เลยนะอ๋อมีคนตายด้วย อันนี้ห้องคนที่ตายนะครับเราสามารถขายของจากเพื่อนได้ด้วยนะ นี่ เห็นไหมเราก็จะได้สายฟ้ามาหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมผลิตตู้ไฟฟ้าก่อน ตู้สายฟ้าใช้สองร้อยนะครับ ลืมบอก อ่าผมจะมาแนะนำนะครับว่าสายฟ้าดีไหมสายฟ้าก็คือเอาไว้ซื้อกล่องซ่อมแซมอันนี้พวกนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะตอนหลังๆจะใช้สายฟ้านะครับ นี่คือข้อดีของสายฟ้านะ อ๋อเมื่อกี้ผีมาแจ้ห้องผม หลายๆคนอาจจะเคยเล่นนะครับแต่ มีน้อยคนนะครับที่ไม่เคยเล่น ตอนนี้ก็น่าจะมีหลายคนเลยนะที่ไม่เคยเล่นเนี่ย แล้วผมก็จะปล่อยรอนะครับก็สร้างมาสองเครื่อง อะไรนะอ๋อจังหวะนี้ผีเขาเล็งแต่ห้องผมอ่ะ ผีเขาเป็นไรเนาะทำไมเล็งแต่ห้องผม ช่วยคิดหน่อยครับตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักว่าห้องผมอ่อนที่อาจจะอ่อนที่สุดก็ได้เพราะว่า ดูสิครับผีเขาเล็งห้องผมอ้าว อ้าลืมอัพอ่ะ อันนี้นะครับก็แพ้แล้วนะถ้าใครอยากเล่นก็โหลดมาเล่นเลยนะครับบ๊ายบายผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่าและอย่าลืมกดไลค์กดซับกดติดตามกดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับอย่าลืมปรับไปทั้งหมดด้วยนะครับบ๊ายบาย